เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงครับจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของโควิด XE และก็โควิด XJ นะครับซึ่งเป็น ลูกผสมที่เกิดจากสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนสองสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าเรียงให้ฟังกันแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทีนี้ วันนี้นะครับรายการเล่าสู่กันฟังครับเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับในเนื่องในโอกาสที่ธนาคารออมสินได้ก่อตั้งมาครบรอบปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยเก้าเป็นกระปุกออมสินรุ่นชิงช้าสวรรค์นะครับมีอยู่สองรางวัลด้วยกันจะมอบให้กับท่านผู้ฟังที่ ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับส่งคำตอบของท่านมาที่ เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ โดยเข้าไปที่หน้าเพจเล่าสู่กันฟังแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในเพจนะครับสามารถร่วมสนุกได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อไสทองส่วนบุคคลนะครับเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมนะครับวงเงินสินเชื่อสูงสุดคือสิบล้านบาทด้วยกันกรณีที่ไม่มีหลักประกันแต่เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้โดยมีระยะเวลาไม่เกินเจ็ดปีนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อไสทองส่วนบุคคลเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมนะครับวงเงินสินเชื่อสิบล้านบาทกรณีที่ไม่มีหลักประกันแต่ว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเนี่ย สามารถ ผ่อนชำระได้ไม่เกินเจ็ดปีนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามวันนี้นะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อไสทองส่วนบุคคลซึ่งเป็น ทางเลือกที่ธนาคารออมสินมอบให้กับท่านผู้ฟังนะครับสามารถนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมโดยมีวงเงินสินเชื่อสูงสุดสิบล้านบาทนะครับกรณีที่ไม่มีหลักประกันแต่เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับคำถามคือว่าสามารถชำระคืนได้โดยมีระยะเวลาไม่เกินกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากททนะครับขอแจ้งไปยังบริษัทสายการเดินเรือหรือว่าตัวแทนเรือ แจ้งไปยังเจ้าของสินค้าหรือว่าตัวแทนสินค้าที่มีความประสงค์จะทำการบรรทุกขนถ่ายและก็ขนส่งสินค้าหรือว่าตู้สินค้าที่ท่าเรือกรุงเทพ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือระหว่าง วันพุธที่สิบสามเมษายนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันจันทร์ที่สิบแปดเมษายนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถ้าเกิดท่านประสงค์จะดำเนินการดังกล่าวสามารถแจ้งความจำนงล่วงหน้าได้ภายในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันอังคารที่สิบสองเมษายนนี้นะครับ เพื่อที่ว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยจะได้จัดเตรียมพนักงานและก็เครื่องมือทุ่นแรงเอาไว้ให้บริการกับท่านได้ทันนะครับ ธนาคารออมสินครับฉลองการก่อตั้งธนาคารเป็นปีที่หนึ่งร้อยเก้าโดย เด็กที่เกิดในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ธนาคารออมสินได้มอบเงินขวัญถุงให้เป็นจำนวนห้าร้อยบาททุกคนนะครับเพื่อเริ่มต้นการปลูกฝังสร้างเสริมวินัยการออมตั้งแต่แรกเกิดซึ่งธนาคารได้ดำเนินการ มาอย่างต่อเนื่องทุกปีอยู่แล้วนะครับ บิดาและมารดาเด็กจะต้องมีสัญชาติไทยสามารถที่จะนำเอาสูติบัตรฉบับจริงพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของบิดาหรือมารดามาแสดงตัวที่ธนาคารออมสิน ทุกทั่วสาขาทุกสาขาทั่วประเทศนะครับภายในวันที่สามสิบธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมครับของดเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ทั้งสองสายนะครับให้กับผู้โดยสารที่มีอายุ ตั้งแต่หกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์และเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติด้วยหรือระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงวันที่สิบห้าเมษายนนี้ ผู้โดยสารต้องไปแสดงตัวที่ห้องออกบัตรโดยสารนะครับพร้อมกับ ขอเชิญ ชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกันสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลนะครับในระหว่างวันที่เก้า ถึงวันที่สิบหกเมษายนนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่ ชั้นออกบัตรโดยสารของสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินซึ่งมีอยู่สิบเก้าสถานีแล้วก็สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง มีอยู่สิบหกสถานีนะครับสถานีใดก็ได้ครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับได้อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยจะเน้นการอำนวยความสะดวกและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนดังต่อไปนี้นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะยกเว้นค่าผ่านทางประกอบไปด้วยทางพิเศษสายต่างๆเช่นทางพิเศษบูรพาวิถีหรือว่าทางพิเศษบางนาชลบุรี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกหรือว่าบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับโดยทั้งสองสายทางนี้จะเริ่ม ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันอังคารที่สิบสองเมษายนเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันจันทร์ที่สิบแปดเมษายนรวมเจ็ดวันนะครับ ส่วนเส้นทางอื่นนะครับก็จะยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษเฉลิมมหานครหรือว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่ง ทางพิเศษศรีรัตน์หรือว่าทางด่วนขั้นที่สอง และทางพิเศษอุดรรัตยาหรือบางปะอินปากเกร็ดหรือว่าทางด่วน บางปะอินปากเกร็ดนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันพุธที่สิบสามเมษายนนี้จนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันศุกร์ที่สิบห้าเมษายนนะครับรวมระยะเวลาสามวันด้วยกัน นอกจากนี้ครับการทางพิเศษยังได้จัดตั้งหน่วยให้บริการประชาชนขึ้นมาอีกหกจุดนะครับโดยผู้ใช้ทางพิเศษ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลสภาพการจราจรและก็แจ้งเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นบนทางพิเศษได้ที่ Access Call Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าสี่สามครับ พร้อมกันนี้ครับยังได้ให้บริการความช่วยเหลือ กรณีรถเกิดอุบัติเหตุรถขัดข้อง หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินต่างๆบนทางพิเศษอีกด้วยนะครับโดยแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชัน Access Portal หรือว่าทาง ไลน์ นะครับ แอดไซน์ ตามด้วย Access Society ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ บ่ายวันนี้ครับวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุล รักษาการแทนเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่าสำนักงานกสทช.นะครับได้ ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการความร่วมมือการพัฒนาทักษะความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัลหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะครับกับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานโดยมีนายประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับนอกจากนี้ครับทางสำนักงานกสทช.ยังได้ลงนามในบันทึกความร่วมมือกับสมาคม สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับโดยมีนายชูศักดิ์จันทยานนท์นายกสมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเพื่อพัฒนาผู้พิการไปสู่อาชีพดิจิทัลซึ่งจะมีการจัดอบรมในหลักสูตรการพัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัลให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับโดยการอบรมจะผ่านจะเป็นการอบรมผ่านระบบออนไลน์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Zoom Microsoft Teams แล้วก็ Webex นะครับใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมนาน สิบแปด ชั่วโมงด้วยกันซึ่งวัตถุประสงค์คือจะมุ่งเน้นผู้ด้อยโอกาส ได้ใช้พื้นที่ในการขายของในจังหวัดต่างๆนะครับตั้งเป้าว่าจะมีการฝึกอบรมได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนภายในระยะเวลา สอง ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับโควิด เอ็กซ์ อี กับโควิด เอ็กซ์ เจ นะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
กับแหมรุ่นยังกับรุ่นรถเลยนะฮะ เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ เจ เนี่ยคุณหมอ ออกมาเรื่อยๆ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณหมอ
จะไปเรื่อยๆครับ จะไปเรื่อยๆคือผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
เชื่อแล้ว
ก็คือตระกูล X เนี่ยนะฮะผมใช้คำนี้แล้วกันคือตระกูล X ที่เป็นน้องใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ
กับกับ กับ
คือเป็นการผสม ข้ามสายพันธุ์กันเอง
ข้ามสายพันธุ์กันเองอืม
ใช่ครับยกตัวอย่างเดลต้า
ฮะ
เจอ อัลฟา
เดลต้าเจออัลฟาครับ
ใช่ครับเดลต้าเจอโอมิครอน นะฮะ
อ๋อ
เจอโอมิครอน หรือแม้แต่โอมิครอนที่เป็น บี เอ หนึ่งบี
ครับ
เอ สอง ก็มาผสมกัน
บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง ก็ผสมกันได้ด้วยอ๋อครับครับครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแต่เรียนอย่างนี้ครับในตระกูล X ที่เป็นตระกูลที่เราเรียกว่าเป็นไฮบริดหรือ recombinant เนี่ยนะฮะหรือเป็นสายลูกผสมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันจะต่างจาก mix mix ก็คือติดเชื้อครับสองสายพันธุ์ในคนเดียวกัน
อืมครับ
ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ X แต่ถ้า X เนี่ยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เปลี่ยนแล้วเช่นเป็นลูกผสมแล้วก็คือมีทั้งสองตัวอยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ สองตัวในหนึ่งตัวอืม
นะครับซึ่ง ใช่ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีการยอมรับของเว็บไซต์ของฐานข้อมูล พันธุกรรมของโลกเนี่ยนะฮะอยู่สาม
ครับ
เอ็กซ์
ครับ
ก็คือ เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ บี แล้วก็ เอ็กซ์ ซี
ครับ
เอ็กซ์ เอ เนี่ยเป็นการผสมระหว่างอัลฟาโอมิครอน นะครับและถัดมาก็จะเป็นเดลต้าโอมิครอนและก็เป็นโอมิครอนกับโอมิครอน
อืม ครับ
และขณะเดียวกันยังมีอีกสิบสี่ตัว
โอ้โห
ไล่ตั้งแต่ เอ็กซ์ ดี ไปจนถึง เอ็กซ์ เอส นะฮะแต่ว่าแต่ว่าเป็นการผสมระหว่างโอมิครอนกันเอง
ห้า ครับ โอมิครอนกันเองอืม
ใช่ครับก็คือ บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง บี เอ สองจุดสอง อะไรก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ในกลุ่มนี้เราไม่ค่อยห่วง เพราะว่า severity หรือความ
ทำไมฮะ
มันก็ยังใกล้เคียงกับโอมิครอนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อครับ
แต่จุดที่มันเปลี่ยนเนี่ยก็คือความสามารถในการแพร่กระจาย
ครับ
ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับติดกันง่ายมากเลยประมาณนั้นนะครับ
ง่ายขึ้นนะฮะ
ใช่ครับณข้อมูลของ
อืม
ยู เค เนี่ยที่เป็น เอ็กซ์ อี ผมเน้นนะครับเป็น เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อี เนี่ยติดเร็วกว่าโอมิครอนเดิม บี เอ สอง เนี่ยนะครับถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อมูลที่ตามดูใน ยู เค นะฮะเนื่องจาก ยู เค เนี่ยเขาทำการถอดรหัสพันธุกรรมอยู่เยอะมาก เราก็เลยทราบเขาทำเยอะมากเยอะกว่าเราเยอะครับ
โอ้โห ตกลงผมควรจะกลัวไหมฮะคุณหมอ
ซึ่งก็ดีนะเขาทำเยอะอะไรนะครับ
ผมควรจะกลัวไหมฮะมันมีสลายสายพันธุ์อะไรกันนี่จดไม่ทันเลยนะฮะคุณหมอฮะ
ที่ผมกลับผมกลับสบายใจเนื่องจากว่า
เอ้าเหรอฮะอ๋อ
พอหลังจากโอมิครอนที่พฤศจิกาเริ่มมาเนี่ยนะฮะ ปีที่แล้วนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันศึกษาแล้วมันห้าเดือนแล้วนะ
ครับ
พอมันห้าเดือนก็เดือนที่หกเนี่ยมันยังไม่มีตัวใหม่เอี่ยมอ่องนึกออกไหมฮะ
นึกออกฮะ
พอมันไม่มีใหม่เอี่ยมอ่องมันผสมกันไปผสมกันมาเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นสัญญาณดีนะว่าน่าจะเข้าสู่ endemic ได้สักทีแล้ว
อ๋อเหรอครับอ๋อครับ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 
สำคัญเนี่ยสถานการณ์ทั้งโลกเนี่ยยุโรปเนี่ยมันเป็นขาลงชัดเจนเลยตอนนี้
ครับ
ยุโรปอเมริกาตะวันตกทั้งหลายที่เป็นขาลงชัดเจนและเขาค่อนข้างที่จะลด
อืม
มาตรการไปเยอะมาก
ครับ
มีการเปิดฟรีหลาย sector
ครับ
ขณะเดียวกันเอเชียที่เมื่อประมาณสองสัปดาห์แล้วเป็นขาขึ้น
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มชัดแล้วหัวลงแล้ว
ลงเหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ฮ่องกงญี่ปุ่นที่เยอะๆมากๆเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้ชัดแล้วว่าเป็นขาลงซึ่ง
อืม
เราสบายใจและการเสียชีวิตของทั้งโลกเนี่ยมันก็ลดลง
ครับ
อย่างชัดเจน
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอืม
นะครับบ้านเรา บ้านเราเนี่ยก็ลุ้นตรงสงกรานต์นี่
ทำไมฮะ <laughs> อาจจะลงอีกหรือเปล่าคุณหมอ
คือพอสงกรานต์เนี่ยนะครับเราก็เป็นห่วงเนื่องจากว่ามีการคือเข้าใจนะครับว่าเป็นประเพณีก็มีการ
ฮะ
จึงย้ำกับท่านคราวที่แล้วว่าเป็นห่วงผู้สูงอายุมากที่สุดนะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่โดนเล่นงานโดยเชื้อโควิด สิบเก้า
ครับครับครับ
ส่วนกลุ่มพวกเราที่หนุ่มๆหรือว่าอายุไม่เยอะเนี่ยนะไม่ค่อยกังวล
ฮะ ไม่ค่อยกังวลอืมครับ
เพราะว่า ใช่ครับเป็นที่ไม่ได้เยอะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอครับเอ่อเนื่องจากว่าเราจะคงไม่รอให้มันแปลงพันธุกรรมหรือว่าผสมไปผสมมากันเรื่อยๆจนกระทั่งมันอ่อนแอลงนะมันไม่จำเป็นต้องรอขนาดนั้นใช่ไหมฮะเราควรจะป้องกันตัวเองก่อนใช่ไหมคุณหมอฮะ
ถูกต้องถูกต้องครับคือยังย้ำว่านโยบายบูก้านโยบาย ดี เอ็ม เอส ที ทีสำคัญ
ฮะ
แต่เราจะมีความสามารถในการทำ testing เองเพื่อเฝ้าระวังหรือไม่ไปซื้อเอง
ครับ
คือผมก็ไม่แนะนำขนาดนั้นนะฮะว่า
อืมอืม
ถ้าเราไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรจะไป test ทำไมนึกนะฮะยกเว้น
นึกออกฮะ
เราจะเข้าไปสู่สถานที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาบังคับแต่ไปงานอะไรเงี้ยที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเขาบังคับ
ครับครับ อ่า ครับ
นั้นท่านทำไปเถอะ
เออ
แต่ไม่ใช่เออว่าท่านต้องไปซื้อมาทำทุกวันอย่างนี้คงไม่ขัด
มันเครียดเหรอฮะ
ครับ testing เมื่อจำเป็นผมย้ำนะครับ
เมื่อจำเป็นอืม
ใช่ครับหนึ่งก็คือคำแนะนำกรมวิทย์เองเนี่ยเราบอกชัดเจนเลยว่าเมื่อมีอาการ
เมื่อมีอาการครับ
หรือต้อง หรือต้องสงสัย
ครับ
เช่นคุณไปสัมผัสคนที่มาจากต่างประเทศแล้วเขาเป็น ในในเวลาไม่เกินสิบสี่วันอ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
คุณทำ testing เหมาะสม
อืม
อ่าแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรไม่มีประวัติไม่มีอาการไม่มีอะไรทั้งสิ้นคุณทำทุกวันผมว่าคงไม่ขนาดนั้นแหละ
ไม่ขนาดนั้นอืมคุณหมอครับแหมแต่มันก็เขาเรียกว่าอะไรบางทีคนก็อาจจะวิตกไปเองเนี่ยจะได้ยิ่งมีสายพันธุ์ใหม่ๆมาจนเราจำชื่อจนจดกันไม่ทันอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยฮะ ไอ้ความวิตกกังวลของของมนุษย์เนี่ยคุณหมอครับมันจะมีผลต่อเรื่องอาการกลัวอาการเกร็งในการใช้ชีวิตประจำวันไหมครับคุณหมอฮะ
นะสิครับ อันนั้นก็เป็นส่วนที่เราอยากให้ทุกคนแบบว่านิดนึงว่าดูข้อมูลนะข้อมูลจริงๆเนี่ย
ดูข้อมูลอืม
มันก็ไม่ได้มีการเสียชีวิตเยอะเป้าหมายจริงๆเนี่ยที่ต้องการคือให้มีการเสียชีวิตน้อยกว่า
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่งอืม
ใช่ครับพูดง่ายก็คือพันรายไม่เกินหนึ่งราย
อ๋อหนึ่งหนึ่งไม่เกินหนึ่งนะฮะไม่ใช่หนึ่งนะไม่เกินหนึ่ง
ใช่ใช่ครับไม่เกินหนึ่งซึ่งมันณปัจจุบันเนี่ยอัตราการบวกของเรา
ครับครับ
สองหมื่นกว่า
ครับ
นะครับ เรามีผู้เสียชีวิตประมาณ เก้าสิบ
ครับ
ถ้าเราต้องการจริงๆเนี่ยต้องไม่เกินยี่สิบ
อ๋อ
ซึ่งเป้าหมายเราอยากให้ไปถึงนั้นเพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสในกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
คือกลุ่มผู้สูงอายุ
เป็นหลักเลย
เน้นย้ำครับ
อืม
ท่านกลับไปเยี่ยมบ้านถ้าผู้สูงอายุท่านยังไม่ได้รับวัคซีนระวังครับท่านต้องป้องกันตัวท่านด้วย
ครับ ฮะฮะ
คือตัวท่าน ไม่ใช่ว่าเอา เอ ที เค มา test อ่าแล้วบอกว่า
ใช้ได้ละ
ไม่มีไปเยี่ยมพ่อแม่โอ้ยอันตราย เพราะ เอ ที เค เองมันก็มี false positive false negative
นั่นสิครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือถ้าของผู้สูงอายุไม่ได้รับวัคซีนระวังให้มากครับ
ครับ
ต้องระวังให้มาก
ผมใช้คำนี้ได้ไหมคุณหมอเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจว่าบางทีเนี่ยมันอยู่ในตัวเราเนี่ยแต่เชื้อมันอาจจะไม่
นะ
ซ่าไม่ออกอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าของเรามันมีภูมิมีอะไรคอยกดๆมันไว้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันไปออกจากตัวเราแล้วไปอยู่กับพ่อแม่เราซึ่งภูมิเขาน้อยกว่าเราเยอะเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาไหมฮะนี้มันจะโตเลยไหมฮะ
และ นั่นนะ ถูกต้องครับ
อืม
และอีกอย่างนึง วันมีหลายคนพอ เอ ที เค ขึ้นสองขีด ก็ไปซื้อ เอ ที เค ทุกวันเลยเพื่อจะดูว่าจะเล็กเมื่อไหร่ อันนี้ผมเรียนเลยผมไม่แนะนำเลย
ไม่แนะนำ ครับ
ใช่ครับเพราะ เอ ที เค มันจะบวกไปจนถึงเจ็ดวันสิบวันสิบสี่วันยี่สิบวันนะครับไม่ผิด
ฮะ อ๋อ
ไม่ผิดครับไม่ใช่ว่าเราติดเชื้อไปนะ
ครับ
แต่ว่ามันมีชิ้นส่วนของไวรัสที่หลงเหลือตรวจได้
ยังมีอยู่ซึ่งมันตรวจเจอ
ใช่
อื
ใช่ครับแม้แต่พี
ม
ซี อาร์ เองดับเบิลยู
ครับ
เอช โอ ก็รับรองแล้วว่าอุ๊ย คุณไม่ต้องไป follow up ไม่ต้องไปตรวจซ้ำ สามสี่วันไม่ต้องไปตรวจเพราะว่ามันเจอได้หนึ่งร้อยวัน
อ๋อ
ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็บอกแล้วเพราะฉะนั้นตรวจเพื่อวินิจฉัยพอแล้ว
เพื่อวินิจฉัยอืมครับ
ครับพอหลังจากนั้นเราก็ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลรับรองครับถ้าไปตรวจวันที่สิบวันที่ยี่สิบมันเจอแต่ท่านเนี่ยมันปลอดเชื้อแหละ
ครับ
ก็คือมัน
อ๋อ
มันไม่มี active เชื้อ
ฮะฮะ
มัน
ซ่าไม่ออกแล้ว
ว่า ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับอ่ะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทำความรู้จักกับเอ่อเจ้า เจ้าการแปลงพันธุ์หรือว่าธรรมชาติของไวรัสนิดหนึ่งคุณหมอฮะ เดิมทีเนี่ยมันมาจากเอ่ออัลฟาแล้วก็มาเดลต้าใช่ไหมฮะแล้วมันก็กลายกลายเป็นพันธุ์มาเรื่อยอันเนี้ยถ้ามองกันอย่างตรงไปตรงมามันคือธรรมชาติของไวรัสหรือเปล่าคุณหมอครับ
แน่นอนครับ แม้แต่ไวรัสจำบัตั้งเดิมไข้หวัดใหญ่เลยนะ
ครับ
ทุกวันที่เราก็เจอไวรัสใหม่ๆของมันอยู่เรื่อยๆขนาดเข้ามาเป็นเป็นน่าจะเป็นนะ
ครับ
แต่เราก็ยังเจอตัวใหม่ๆนะฮะ
ฮะ
ที่เมื่อสองสามปีที่แล้วก่อนที่โควิดจะระบาดนะครับ ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ไปติดเชื้ออินฟลูเอนซ่าไข้หวัดใหญ่
ครับ ครับ
สายพันธุ์ภูเก็ตแต่ไม่ใช่เป็นติด
อ่า
เป็นภูเก็ต strain
ภูเก็ตเลยแหละฮะอ๋อ
อ่ะไม่ฮะเป็นเขาเรียกเขา strain เหมือนเราเรียกเดลต้าเขาเรียกภูเก็ต strain
อ่าครับ
ก็เหมือนกับว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากภูเก็ตเมื่อสักสิบปีสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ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 
แล้ว ก็ ว่า strain เนี่ยคือภูเก็ต strain
อืม
บาง ภูเก็ต strain เนี่ยฝรั่งเขาไม่มีภูมิ
อ่าครับ
และวัคซีนอินฟลูเอนซ่าที่ฉีดกันเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูก develop
ครับ
จากภูเก็ต strain
ครับ
พอฝรั่งมาติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วไปกลับบ้านเขาก็ไปเสียชีวิตกันหลาย
อ๋อ
นะฮะก็ไม่ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่ว่ากลุ่มที่
ฮะฮะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่ที่เราทราบก็คือผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคเรื้อรังอะไรประมาณนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าการกลายพันธุ์เนี่ยไวรัสเนี่ยมันก็เหมือนกับ จะเป็นธรรมชาติก็ ก็คือหนึ่งหนึ่งเขาต้องปรับตัวลงแม้แต่ไอไวรัสที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นเมอร์สเป็นซาร์เป็นอีโบลาเองสมัยก่อนอีโบลาหรือเมอร์สเนี่ยนะติดเชื้อปุ๊บตายปุ้มเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ตาย
ใช่ใช่ใช่จำได้
ปัจจุบันเนี่ยนะเมอร์สก็ไม่ได้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อัตราตายก็ลดลงมาเหลือประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อืม ครับ
นะเขาเขาเขาตัวของเขาไป
อ่าเพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติก็อย่าไปกังวลมากเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็อย่าเอาเชื้อไปติดคนอื่นเขาเลยอย่างนี้ดีกว่านะฮะง่ายๆดูแลตัวเองนะครับเอาละครับรบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะเวลามันหมดพอดีเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากคุณหมอครับ ครับสวัสดีครับครับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์นะครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ฟังครับตกลงจะเป็น
ครับ
XE XJ เป็นลูกผสมสายพันธุ์ข้ามระหว่างเดลต้ากับอัลฟาเดลต้ากับโอมิครอนโอมิครอนกับโอมิครอน สายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด หนึ่ง บี เอ จุด สอง บวกกันผสมกันเลยก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่เป็นมันก็คือ โควิดนะครับซึ่งเราสามารถที่จะดูแลไม่ให้มันติดเราได้ถ้าเราป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่นะครับด้วยการฉีดวัคซีนอย่างน้อยการรับวัคซีนไปแล้วเนี่ย มันก็ทำให้โอกาสที่จะเจ็บป่วยมากขึ้นเนี่ยมันมีน้อยลงตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีทางที่ดีแล้วถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าติดโควิดนะครับก็อย่าเดินทางเลยนะฮะอยู่รักษาตัวที่บ้านดีกว่าหรือถ้าไม่แน่ใจก็งดเดินทางได้ก็จะเป็นการดีนะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อไทรทองส่วนบุคคลเพื่อเป็นทางเลือกในการใช้เป็นค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมนะครับวงเงินสินเชื่อคือสิบล้านบาทด้วยกันคำถามคือกรณีที่ ไม่มีหลักประกันแต่ว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเนี่ยจะมีระยะเวลาในการชำระคืนนานกี่ปีนะครับคำตอบคือเจ็ดปีครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้านะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ